อดีตวิศวกรโครงการก่อสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันที่นวัตกรรม ageLOC ช่วยเปลี่ยนแปลงไปสู่โอกาสแห่งความมั่นคงของชีวิต ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารระดับ Diamond คุณสุรดาเฉียงตะวัน ท่านที่ 2 เจ้าของธุรกิจส่วนตัวรายใหญ่ของภาคเหนือ ที่เปิดใจจากการเห็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของธุรกิจนูสกิน ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารระดับทับทิม คุณทิพาพรชิดบุรี ท่านที่ 3 ค่ะ อดีตพนักงานธนาคารที่มองหารายได้เสริมด้วยโอกาสต่างๆ แต่วันนี้เธอพบแล้วว่าโอกาสที่ดีที่สุดคือโอกาสทางธุรกิจของนูสกิน ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารระดับทับทิม คุณชนัญรัตน์ศรีคำค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะข้าราชการประจำที่มองเห็นว่าโอกาสทางธุรกิจของนูสกินคือโอกาสที่คนธรรมดาสามารถเลือก และประสบความสำเร็จได้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารระดับมรกตคุณธันวลัยศรีคำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอแนะนำตัวเองสักครั้งฮะ ชื่อสุรสดาเฉียงตะวัน ชื่อเล่นชื่อบางนะฮะ ขออนุญาตใช้แทนตัวเองว่าบางแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจนูสกินนะฮะ และนั่นก็เป็นประวัติของบางนะฮะ ในรูปนี้นะฮะ เด็กคนหนึ่งฮะ เกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง หน้าที่ของเขามีเพียงสิ่งเดียวฮะ คือตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด และบางก็ได้กรอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ฮะ ภาคภาษาอังกฤษ สาขาเครื่องกลฮะ แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศออสเตรเลีย ซิดนีย์ จบปริญญาโทอีก2ใบ แน่นอนฮะ ความเพียรพยายามของเด็กคนหนึ่งมันทำให้บางสามารถมีการงานในบริษัทที่มั่นคงได้ สุดท้ายบางก็ได้เป็นวิศวกรโครงการก่อสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันฮะ มันเป็นอาชีพที่ดูแล้วเหมือนจะรายได้ดี แต่เชื่อไหมฮะว่าในเวลานั้นบางมองว่ามันเป็นอาชีพที่มีรายได้เหมาะสมกับสิ่งที่บางต้องแลกฮะ เพราะบางได้เรียนรู้ว่า รายได้ที่มากขึ้นของบางในแต่ละขั้นแต่ละขั้น แลกมากับความทุ่มเทฮะ แลกมากับเวลาที่บางต้องทำงานมากขึ้น แลกมากับความรับผิดชอบ และแน่นอนฮะ ความเครียด สุดท้ายจากคนที่สายตาไม่ได้สั้น ก็กลายเป็นสั้นขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญบางคนพบว่าตัวเองเป็นคล้ายๆกับเอ็นและข้ออักเสบฮะ มันเป็นภูมิเพี้ยน ลักษณะคล้ายๆรูมาตอยด์ แล้วก็ต้องไปเจาะเลือด จาก2เดือนกลายเป็น1เดือน follow up เรื่อยๆ หนักเข้าหน่อย ก็เลยได้ทานสเตียรอยด์เป็นของขวัญจากการทำงานฮะ บางก็เลยเริ่มละ เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างเงี้ยไปจนถึงเกษียณได้เหรอ สิ่งที่เราแลกอ่ะ มันคุ้มค่าจริงๆเหรอ มันจะมีงานไหนไหมที่สามารถใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี แล้วที่เหลือจะสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขได้ บางเริ่มมองหาสิ่งนั้นฮะ แล้วตอนนั้นบางก็ได้พบกับธุรกิจนูสกินมันจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจก็ไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นแฟนบางฮะคุณก้อยกัญญาวีศรีโยธินเขาเข้ามาทำธุรกิจนูสกินก่อนแล้วเขาก็ ชวนบางหรือหลอกล่อก็ไม่รู้ให้ไปที่ศูนย์นูสกินเชียงใหม่ฮะบอกว่าเขาเพิ่งมาเขาไม่ค่อยรู้จักใครเขาเขินคุณไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยอย่างเงี้ยบางก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาฮะแต่ขึ้นชื่อว่าโอกาสทางธุรกิจเราเองก็อยากหาอะไรทำใช่ไหมฮะพอไปถึงปุ๊บบางก็เทน้ำออกจากแก้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งไว้ตึกตองและแล้วบางก็ได้เปิดโลกทัศน์ฮะบางคนพบว่าธุรกิจนูสกินมันอาจจะเป็นโอกาสให้บางได้เปลี่ยนแปลงมันอาจจะเป็นโอกาสให้บางได้สิ่งที่บางอยากได้ และแล้วฮะบางก็สวมวิญญาณฮะวิศวกรคือเราก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเราก็เริ่มพับแขนเสื้อแล้วเริ่มเรียนรู้และลงมือทำได้ไม่นานฮะมันมีรายได้ที่เข้ามาในที่สุดบางก็สามารถลาออกจากการเป็นวิศวกรพนักงานประจำแล้วมาทำธุรกิจนูสกิน full time ได้ฮะ สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือยังไงทราบไหมฮะ กลยุทธ์ BDM ของบริษัทตอนนั้นมันมีเข้ามาพอดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีประสบการณ์การทำธุรกิจฮะมันทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นแล้วทีมงานและองค์กรของบางก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆฮะในที่สุด ความสำเร็จเหล่านั้นสิ่งที่บางได้รับมันสามารถส่งต่อได้จริงๆน้องบีน้องเต้ฮะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานของคุณก้อยนี่ก็ชื่อก้อยเหมือนกันฮะเป็นเพื่อนของคุณก้อยตั้งแต่สมัยเรียนประถมด้วยกัน เราสามารถที่ส่งต่อความสำเร็จได้โดยสุดท้ายในแต่ละปีแต่ละปีเราก็สามารถส่งมอบความสำเร็จให้คนมีรายได้หลักแสนได้อะธุรกิจนี้มันสามารถส่งต่อกันได้จริงๆที่สำคัญก็คือว่าทำไมคนหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ทางธุรกิจมันสามารถส่งต่อได้รู้ไหมฮะเพราะกลยุทธ์มัน work ไงฮะและกลยุทธ์มันใช่เราอยู่ในเวลาที่ถูกต้อง และแล้วคนหนึ่งคนฮะจากที่เคยคิดว่าจะต้องจบชีวิตด้วยการแบบทำงานใน partition แคบๆอย่างเงี้ยในสำนักงานหรือไม่ก็ต้องไปเดินแบบตรวจงานที่ yard ฮะท่าเรือแล้วต้องเดินกลางแดดเปรี้ยงๆไปหลายสิบกิโลเมตรอย่างเงี้ยฮะ คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเชื่อไหมฮะตอนนั้นอะพาสปอร์ตบางมีนะฮะแต่มันไม่มีร่องรอยอารยธรรมใดๆเลยอะคือมันไม่มีแบบที่สแตมป์วีซ่าลงไปมันไม่ได้ไปเที่ยวไหนฮะแต่อยู่ในธุรกิจนูสกินเพียงช่วงเวลาแค่2 ปีกว่าๆนี่คือสิ่งที่บางได้รับฮะ ตุรกีญี่ปุ่นสิงคโปร์บาหลีหลายประเทศมากๆเลยแล้วก็ล่าสุดฮะที่กำลังจะไปเดือนเมษายนนี้นะฮะก็ทริปล่องเรือสำราญฮะไปอังกฤษเบลเยียมฝรั่งเศสที่สำคัญคุณก้อยครั้งนี้ฮะได้ทำความฝันเขาให้เป็นจริงด้วยฮะ ไม่ใช่แค่บางกับก้อยไป2คนนะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่ของคุณก้อยด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจอะ แล้วแฟนบางก็ได้ทำหน้าที่ลูกที่สมบูรณ์แบบมันยิ่งเติมเต็มความรู้สึกของเรามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ สิ่งที่ได้จากนูสกินนั้นมันมากมายฮะชีวิตบางเปลี่ยนแปลงมากๆเลย เมื่อกี้บางบอกว่าบางแทบจะไม่มีเวลาใช่ไหมฮะหลังจากที่บางอยู่ในธุรกิจนูสกินบางบอกเลยว่าบางยังต้องใช้เวลาทำนูสกินอยู่แต่บางสามารถออกแบบเวลาของบางฮะให้ทำนูสกินเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้มันเป็นอิสระของการใช้เวลาฮะแล้วก็ มันมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีเวลามากมายสุขภาพของบางฮะเมื่อกี้ที่บอกว่าทานสเตียรอยด์ใช่ไหมฮะล่าสุดไม่กี่เดือนนี้บางไป follow up คุณหมอบอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมานะเพราะคุณปกติดีแล้วและนั่นคือเสริมอาหารของนูสกินฮะ และที่สำคัญ ขอบคุณมากนะ ชีวิตของบางดีขึ้นแบบ 360 องศาจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้สุขภาพหรือว่าเวลา แต่ที่สำคัญมันสามารถส่งต่อไปยังคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิตได้ฮะนี่คือคุณแม่ของบางฮะคุณแม่ของบางคนที่มีพระคุณบางมากที่สุดในชีวิตคนที่บางรักมากที่สุดในชีวิตท่านป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองฮะเมื่อ7 ปีที่แล้วทำคีโมก็หลายรอบฉายแสงก็หลายรอบ จากการดูแลของหมอที่ดีที่สุดจากการดูแลตัวเองอย่างมีวินัยที่ดีที่สุดคุณแม่ของบางมีร่างกายที่ สามารถแบบประคับประคองไปได้ท่านอยากมีชีวิตในโลกนี้นานๆแต่แล้วเมื่อกันยายนปีที่แล้วมีนวัตกรรมของนูสกินออก Y-Span ฮะ สิ่งหนึ่งตลอด7 ปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยลดลงเลยมันคือค่าเบาหวานเพราะหัวใจเบาหวานความดันมะเร็งคือโรคละล้านนะคุณแม่บางเป็นแทบทุกโรคอะฮะ เชื่อไหมฮะว่า Y-Span ไม่นานค่าเบาหวานคุณแม่บางเป็นปกติอะ และนั่นเป็นครั้งแรกที่บางได้เห็นคุณแม่เริ่มได้ทานของหวานแล้วก็มีความสุข วันนั้นที่บางเห็นบางบอกเลยฮะว่ามันช่างคุ้มค่าเหลือเกินที่บางรู้จักธุรกิจนูสกินคนเราจะต้องการอะไรมากไปกว่าความสุขของคนที่ตัวเองรักที่สุดฮะ และนั่นคือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของบางจากธุรกิจนูสกินมันเป็นชีวิตที่ดีมากๆและบางก็อยากให้ทุกคนในที่นี้ฮะทุกท่านในที่นี้ได้ชีวิตเหล่านี้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้กับบางมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วบางไม่ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ตัดสินใจที่เลือกโอกาสธุรกิจนูสกิน เชื่อไหมฮะชีวิตของคนเราอะฮะมันไม่ได้ดีขึ้นด้วยความบังเอิญนะฮะแต่มันจะดีขึ้นด้วยความเปลี่ยนแปลงวันนี้เลือกโอกาสทางธุรกิจที่ใช่นะฮะแล้วเราพบกันในธุรกิจฮะขอบคุณฮะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยขึ้นเวที เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อพี่โอนะคะ ที่พพรชิดบุรี เดี๋ยวแทนตัวเองว่าพี่โอแล้วกันนะคะ ตัวพี่โอเองนะคะ จบการศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดนะคะ ปัจจุบันพี่โอเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจ แฟรนไชส์ซาลาเปา 54 สาขาทั่วภาคเหนือ ตัวเองเนี่ยเป็น generation รุ่นที่ 3 นะคะ รุ่นแรกก็จะเป็นอากง คุณพ่อแล้วก็ตัวเราเองนะคะทำไมวันนี้พี่โอเป็นเจ้าของธุรกิจถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจนูสกิน บอกเลยเหตุที่ต้องมาทำเพราะตัวเองเป็นคนชอบเงิน และชอบหาวิธีการอะไรก็ได้ที่ได้เงินเยอะๆนะคะ วันนี้พี่โอบอกตัวเองว่าถ้าจะทำอะไรธุรกิจอะไรอีกอย่างหนึ่งต่อจากซาลาเปา ธุรกิจนั้นต้องไม่ใช้แรงแลกเยอะ ต้องไม่ใช้เวลามากนะคะ ตัวพี่โอเองต้องบอกเลยว่าเป็นคนไม่ศรัทธางานประจำเลย ต้องขออภัยคนที่ทำงานประจำนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ เรียนแทบจะครึ่งชีวิตเนาะ จบมามาทำงานอ่ะ อยู่ภายใต้การควบคุมของคนอื่นอ่ะ วันหนึ่ง 8-9 ชั่วโมงอ่ะ หรือมากกว่านั้นนะคะ พี่โอทำงานตั้งแต่จบมาทำงานประจำอยู่2ที่ ที่ละไม่เกิน2เดือน ไอ้ที่ละไม่เกิน4เดือน แค่นั้นเอง เพราะว่าการทำงานประจำพี่โอบอกเลยว่าถ้าคุณนะรอแค่วันที่คุณรับเงินอะในวันสิ้นเดือนหนึ่งวันแค่1วันใน1เดือนนะบางคนเนี่ยเงินเดือนยังไม่ถึง 20,000 บางคนยังไม่ถึง 15,000 และที่ตกใจนะพี่โอว่าหลายคนในที่เนี้ยเงินเดือนยังไม่ถึง 10,000 บอกเลยนะคะว่าชีวิตคุณอยู่ในขีดอันตราย หลังจากวันนั้นนะพี่โอทำงานประจำที่สุดท้าย ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่ตัดสินใจลาออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ช่วงที่เข้ามาทำธุรกิจของตัวเองนะต้องบอกว่าช่วงนั้นคุณพ่อวางมือจากซาลาเปาพอดีแล้วเราก็เข้าไปสานต่อเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการทำธุรกิจ พยายามหาวิธีการให้กับตัวเองนะคะว่าจะทำยังไงให้ซาลาเปาสร้างรายได้ให้เราเยอะๆพี่โอก็เลยคิดทำเป็นแบบแฟรนไชส์คิดแบรนด์ขึ้นมาเป็นของตัวเองภายในระยะเวลา2ปีพี่โอมีสาขาซาลาเปา54สาขาแน่นอนพี่โอมีรายได้ทั้งหมด54ทางมีเงินเข้ากระเป๋าตลอด24ชั่วโมงเพราะคน54คนเอาซาลาเปาและสินค้าเราไปขายตลอดเวลานะคะวันนี้นะคะพี่โอ ทำไมถึงมาทำธุรกิจนูสกินได้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้นะคะที่ชวนเรามาฟังธุรกิจนูสกินแต่แน่นอนพี่โอไม่ได้มาฟังง่ายๆเพราะธุรกิจขายตรงไม่ใช่แนวของเราแน่นอนพี่โอวิ่งหนีเพื่อนคนนี้มา8เดือนเต็มนะคะบอกเลยว่า4เดือนแรกเขาโทรมาตลอดนะพี่โอบอกว่าเอ๋เราไม่พร้อมอ่ะเราไม่มีเวลา4เดือนนะคะเอ๋โทรมาอีกครั้งจำประโยคนั้นได้อยู่บอกเอ๋ อีก4เดือนค่อยโทรมาหาเราอีกทีแล้วกันเพื่อปัดความรำคาญได้คิดว่าเป็นนานพอที่เขาจะลืมเรา เดือนที่8นะคะเธอผู้ไม่แพ้โทรมาค่ะ มาตามนัด เรารู้สึกว่าคนนี้มีความพยายามมากเลย รู้สึกแบบขอบคุณเขานะคะวันนั้นตัดสินใจฟังธุรกิจนูสกินเพราะประโยคเด็ดประโยคเดียวยังจำได้ทุกวันนี้เอบอกว่าโออยากได้อะไรบางอย่างไหมโอต้องยอมแลกอะไรบางอย่างนะโออยากได้เวลาใช่ไหม เอขอเวลาโอชั่วโมงเดียวและเอจะคืนเวลา1ชั่วโมงให้โอตอนนั้นฟังไม่เข้าใจค่ะแต่ประโยคมันคลาสสิกมากเลย ตัดสินใจเข้าไปฟัง1ชั่วโมงพี่โอได้ข้อมูลมาตัดสินใจทำเลยนะคะบอกเอเราจะทำธุรกิจนูสกิน นอกจากความมั่นคงของบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ สินค้าที่เป็นนวัตกรรมเวอร์วังอลังการไม่มีคู่แข่งแล้วนะคะ พี่โอชอบมากเลยทุกคนต้องรู้พี่โอชอบแผนรายได้ของนูสกินเป็นแผนรายได้ที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาธุรกิจเครือข่ายทั้งหมด ขอบคุณนะคะขอบคุณต้องบอกว่าต้องพูดประโยคนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ดีที่สุดพี่ชายที่ดีที่สุด upline ที่ดีที่สุดที่เป็นแบบอย่างที่ดีขอเสียงปรบมือให้กับ upline โอนะคุณเอคุณพี่หมูค่ะคุณพัตวันและคุณพิยธรคุณช สุขสันนิวาสนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เธอผู้ไม่แพ้นะคะขอบคุณนะคะ คนที่พาคุณมาในวันนี้นะคะวันนี้เขาเหมือนเอ๋นะคะเหมือนพี่บุ้งและวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะเพราะทุกคนก็เห็นโอกาสเหมือนพี่โอเนาะขอบคุณบริษัทนูสกินนะคะที่คุณเกิดมาเพื่อให้เป็นผู้รอดกับชีวิตคนหลายๆคนนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆในธุรกิจนูสกินที่พี่โอไม่เคยได้สัมผัสในธุรกิจเครือข่ายที่เคยทำมาก่อนขอบคุณตัวเองนะคะที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดผิดแม้แต่นิดเดียวที่ตัดสินใจทำธุรกิจนูสกินนะคะ สุดท้ายนะคะพี่โออยากจะบอกว่า พูดจนลืมสไลด์อะค่ะ สุดท้ายนะคะพี่โออยากจะบอกว่าชีวิตคนเราอะไม่เคยถามหรอกค่ะว่าตัวเราพร้อมไหมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตคนเรานะคะไม่เคยถามหรอกว่าแกพร้อมไหมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ54สาขา และชีวิตแกพร้อมไหมที่จะทำขายตรง พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ค่ะถ้าโอกาสดีก็คว้าไปหมดแล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่โอไม่ได้มาพูดให้ชีวิตคุณโลกสวยไม่ได้มาพูดให้คนที่กำลังหลงทางชีวิตล้มเหลวผิดพลาดหาทางออกไม่เจอแต่ชีวิตทุกๆคนนะจะเท่าเดิมหรือดีขึ้นนะคะไม่ได้อยู่ที่คนบนเวทีทั้งหมดแต่อยู่ที่ตัวคุณคนเดียวทั้งห้องนี้นะคะมีแค่คนแค่2กลุ่ม คนแรกคือคนที่มองเห็นโอกาสนะคะคนที่มองเห็นโอกาสคือคนที่กำลังจินตนาการภาพตัวเองออกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ยังไง ฉันกำลังจะมีบ้านฉันจะมีค่าเทอมให้ลูกฉันจะมีเวลาให้กับพ่อแม่และคนกลุ่มที่2นะคะคือกลุ่มคนที่ไม่เห็นโอกาสถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณนั่งแล้วเฉยๆ ฟังแล้วก็งั้นๆพี่โอขอเป็นกำลังใจนะคะและภาวนาให้คุณอยู่บนโลกนี้อย่างเข้มแข็งนะคะ ลืมสไลด์อีกแล้ว ขอบคุณลืมขอบคุณลูกทีมนะคะขอบคุณ downline ทุกๆคนนะคะที่เชื่อใจกันนะคะในวันนี้ที่ตัดสินใจและมองเห็นโอกาสเหมือนกันสุดท้ายนะคะทั้งหมดนี้ชีวิตคุณจะดีหรือเท่าเดิมหรือแย่ลงอย่างเดียวค่ะคือตัดสินใจขอทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะ
ดีทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมแบ่งปันในวันนี้นะคะสำหรับตัวออยเองนะคะก็อดีตนะคะเคยเป็นพนักงาน ธนาคารนะคะ ของเอกชนแห่งหนึ่งนะคะพี่โอเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าของกิจการเจ้าของแฟรนไชส์นะ54สาขานะคะแต่ออยเป็นเจ้าของหนี้54สาขา นะคะคือตัวเองนะคะบอกเลยว่าทำงานธนาคารแต่ว่าเงินเดือนติดลบนะคะเพราะว่าตัวเองคือพนักงานที่พนักงานประจำนะคะที่มีรายได้นะคะ หลักหมื่นขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์เป็นหนี้ได้กี่แสนคะ ค่ะดิฉันใช้วงเงินคุ้มมากนะคะเต็มนะคะทุกอย่างนะคะค่ะแต่ที่บ้านไม่เคยรู้นะคะว่าทำงานแต่เงินเดือนติดลบนั่นทำให้ออยนะคะ จะต้องดิ้นรนแล้วก็ขวนขวายนะคะมากกว่าคนปกติอะค่ะต้องบอกว่ามากกว่าคนปกตินะคะจริงๆนะคะคือทุกๆตอนเย็นนะคะตัวเองหลังเลิกงานแล้วปุ๊บนะคะสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะคะนั่นก็คือไปรับจ็อบทำงานอะไรก็ได้นะคะ ที่มันได้เงินเพิ่มเข้ามานะคะเนาะเพราะตัวเองมีทั้งภาระผ่อนรถเช่าที่คือทุกอย่างคือมันต้องกินต้องใช้อะค่ะนะคะก็เลยเงินถามว่าเงินเดือนนะคะน้อยนะคะแต่ทำงานเยอะแต่เงินก็ยังไม่พอใช้อยู่ดีนะคะคือบอกเลยเหมือนที่พี่ไก่แชร์เมื่อสักครู่นี้บางเดือนต้องเบียดเบียนที่บ้านนะคะเนาะ แต่ว่าตัวเองก็พยายามทำให้ชีวิตตัวเองอะค่ะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทำยังไงก็ได้นะคะให้ฉันรอดไปเป็นเดือนๆแต่ไม่เคยคิดถึงเรื่องอนาคตและเรื่องเงินเก็บนะคะขนาดแฟนยังไม่มีเวลาหาเลยนะคะเพิ่งมาได้ตอนทำนูสกินนะเชื่อไหม ขำๆนะคะเดี๋ยวเขาได้ยินนะคะค่ะนะคะแล้วนะคะคือโชคชะตาฟ้าลิขิตมันยังไม่จบเท่านั้นค่ะคุณมัน เอากดเองเหรอ <laughs> นะคะมันยังไม่จบเท่านั้นนะคะนอกจากแบบหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วนะคะสิ่งที่ได้มานี่ค่ะยังมาเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะแบบ คือ อันนี้คือสาเหตุเลยค่ะที่ตัวเองได้เข้าสู่ธุรกิจนูสกินนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะพี่สาวค่ะก็คือพี่ทินเยาวรัตน์ศรีคำพาปรบมือให้เธอนะคะ อันนี้คือ upline ติดตัวผู้ไม่แพ้เหมือนกันนะคะ เธอใช้ระยะคือสังเกตเวลาเราชวนคนที่สนิทหรือว่าเป็นน้องหรือว่าเป็นญาติสนิทเนี่ยสังเกตจะได้ครั้งแรกเลยไหมคะ เชื่อใจครั้งแรกเลยไหมคะถามว่าเราเชื่อใจเขามาทั้งชีวิตแหละค่ะนะคะเชื่อใจเขารักเขานะคะแต่ขอเถอะเครือข่ายนี่แบบบอกจริงๆแบบ นะคะแบบคือแต่เธอพยายามกับออยมากค่ะแบบออย คือไม่พี่ไม่ชวนทำธุรกิจหรอกออยไปรักษาสิวไหมอย่างเงี้ยค่ะรู้เราอีกนะคะนี่คือสภาพหนังหน้าถ้าล้างหน้าออกนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะเธอบอกทำยังไงก็ได้นะคะจนได้มาเจอ คือตอนนั้นพี่ทินเพิ่งคลอดลูกเนาะนะคะ ยังเขาเรียกว่าอยู่ไฟใช่ไหมคะยังไม่ออกบ้านได้นะคะก็เลยนัดออยไปเจอพี่เหมียวนะคะไปแล้วปุ๊บเกิดแบบมัน spark กันนะคะไปฟังครั้งแรกแบบตัดสินใจด้วยเครื่อง Galvanic Spa เลยเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีสิ่งที่ปกปิดคือสิ่งนี้นะคะอันนี้คือเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะอะไรก็ช่างมันนะคะไม่เป็นไรแต่ว่านี่คือถอดไหมแล้วแต่ได้สภาพแบบนี้มาค่ะนะคะเนาะคือถ้าจะหายได้คือต้องยิงเลเซอร์อะแต่แบบ Galvanic Spa แบบโคตรเทพจริงๆเลยอะค่ะนะคะเนาะ แล้วนะคะพอนะคะ หน้าสิวนะคะหน้าผากเป็นแบบนั้นแล้วนะคะยังจะมาอ้วนอีกนะคะ คือเมื่อไหร่จะเลิกเล่นตลกกับฉันนึกภาพไหมคะเงินฉันก็ไม่มีนะคะ ขอบคุณนะคะเทวดา TR90 นะคะคือตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดูดีดูเป๊ะเวอร์วังอลังการนะคะแต่บอกว่ามันเปลี่ยนให้สภาพแบบนี้ค่ะ คือนึกภาพไหมคะจะลง Facebook แต่ละที ถามออยเธอใช้กี่แอปนะคะไม่บอกนะคะจนตอนนี้แบบเป็น คนที่แบบเล่นแอปเก่งมากนะคะแต่บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะนูสกินมันให้ยิ่งกว่ารายได้นะคะแล้ววันนี้ลืมบอกไปนะคะว่า หนี้สินที่เคยมีอยู่นะคะปิดได้นะคะภายในระยะเวลาไม่ถึง1ปีจากธุรกิจนูสกินค่ะนะคะ ก็ทำให้สามารถสร้างหนี้ใหม่ได้นะ ค่ะนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำให้ตัวเองนะคะได้จากธุรกิจนูสกินนั่นก็คือ มีปัญญาต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะว่ามีปัญญาพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะและทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าแม่ตื่นเต้นมากนะคะคือแม่เคยไปต่างประเทศครั้งแรกก็คือที่สิงคโปร์นะคะอันนี้คือทริปที่2นะคะแล้วก็ทริปต่อไปนะคะก็คือทริปอังกฤษเบลเยียมฝรั่งเศสนะคะคือบอกเลยว่าชีวิตนี้ยอมทำทุกอย่างถวายหัวเลยค่ะนะคะเพื่อให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองวาดฝันไว้ตลอดว่าถ้าฉันหลุดพ้นจากหนี้สินแล้วนะคะทุกครั้งฉันจะไปนะคะฉันจะคือสนุกสนานไปกับ downline อันนั้นคือขาข้างหนึ่งที่โผล่มาคือพี่จินตนาเป็น downline ติดตัวที่พร้อมทำงานแบบถวายหัวเพื่อให้ตัวเองได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง star นะคะออยปิด star ออยปิด ruby 1เดือนนะคะพี่จินก็ปิด ruby ตามออยมาอีก1เดือนถัดไปเสียงปรบมือให้เธอถึงชลบุรีเลยค่ะ ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ก็คือคุณแม่นะคะแล้วก็ตัวเองนะคะพี่จินนะคะคือบอกเลยว่าทุกครั้งอะค่ะที่เราคุยกันนะคะเป้าหมายของเราจะอยู่ในเส้นทางอยู่ในลู่ทางเดียวกันนะคะค่ะวันนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะบอกเลยว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ออยลองมาหมดแล้วดีเจนะคะสอนทำขนมสอนโยคะสอนว่ายน้ำทุกอย่างไม่เคยตอบโจทย์เลยค่ะแต่วันนี้นูสกินนะคะกับ1ปีบอกเลยว่าทำเนียบหลักล้านนะคะเนาะมันทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองตัดสินใจนะคะแล้วลองศึกษาดูนะคะว่าวันนี้ชีวิตที่อยู่ที่เป็นอยู่ที่ทำอยู่นะคะตอบโจทย์ชีวิตหรือยังนะคะกับวันนี้ลองทำนูสกินนะคะให้เวลากับตัวเองนะคะกับระยะเวลานะคะ1ปีแบบเต็มที่ทำมันแบบเหยียบมิดนะคะดูว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไหมค่ะขอบคุณค่ะ
คนสุดท้ายตายไปเลยนะคะ กดดันมากค่ะค่ะก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ก็ชื่อธันวลัยศรีคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอนะคะ ปัจจุบันนะคะรับราชการอยู่นะคะสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงใหม่นะคะ ก็ทำธุรกิจนูสกินพาร์ทไทม์มา1 ปีกับ 7 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะก็ วันนี้มาแชร์ในฐานะคนที่ทำงานประจำควบคู่กับธุรกิจนูสกินนะคะมีใครทำงานประจำอยู่ไหมคะตอนนี้ขอมือหน่อยค่ะมีไหมคะเป็นเพื่อนกันเคขอบคุณนะคะงานทุกงานนะคะเป็นงานที่ดีเนาะมันไม่มีงานไหนที่ว่าดีกว่ากันหรือว่าอะไรนะคะงานทุกงานเป็นงานที่ดีแต่ว่ายุคนี้อะค่ะ ไม่มีใครที่ทำงานอาชีพเดียวแล้วใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่เนาะเหมือนเอ๋อะค่ะก็คือทำงานสองงานควบคู่มาตลอดตั้งแต่รับราชการมา20ปีเนาะ เพราะอะไรสาเหตุหลักๆนะคะก็คือเพราะว่ารายได้ไม่เท่ากับรายจ่าย หรือว่ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะคิดว่าหลายๆคนคงเป็นเหมือนเอ๋เนาะแต่ว่าสิ่งที่ทางแก้ที่เอ๋มีให้มีเลือก บอกทางเลือกให้ตัวเองมีแค่2ทางก็คือ1เพิ่มรายได้2ก็คือลดรายจ่ายนะคะแต่ถ้าเราลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงไปแล้วค่ะรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอ่ะเราสามารถลดไปละแต่เหลือแต่รายจ่ายที่จำเป็นอ่ะซึ่งเราไม่สามารถลดได้ค่ะทางเลือกที่เอ๋มีก็คือต้องเพิ่มรายได้หาทางเพิ่มรายได้ใช่ไหมคะอย่างตอนช่วงนั้นนะคะ ตอนที่เอ๋รับราชการใหม่ๆเนาะเอ๋มีลูกค่ะก็ คิดดูละลูกกินนมวันละ6ออนถ้าเราจะลดค่านมลูกเหลือมื้อละ3ออนก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเพิ่มรายได้นะคะก็ ทำหลายอาชีพมากค่ะไม่ว่าขายขนมจีนนะคะแล้วก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตร้านนวดนะคะรับทำบัญชี แล้วก็หลังๆมาก็คือเล่นหุ้นด้วยซื้อทรัพย์บังคับคดีมาขายทำที่ดินจัดสรรคือทำเยอะมากตลอดระยะเวลา20ปีที่รับราชการอยู่นะคะก็คือทำทุกอย่าง มากๆทีเนี้ยทำไมถึงทำเยอะแยะมากมายเพราะที่ทำอยู่ค่ะมันไม่ตอบโจทย์นะคะอย่างเช่นโซนข้างบนเนาะก็คือ ถ้าเราหยุดหรือว่าเราปิดหรือว่าคนที่เราจ้างมาเขาไม่มาทำงานให้เราได้ก็คือรายได้ก็คือหมดนะคะก็คือไม่มีรายได้ส่วนโซนข้างล่างค่ะคือต้องใช้ทุนเยอะมากนะคะอย่างการลงทุนที่ดินจัดสรรที่ดินเนี่ยค่ะเป็น10ล้านและนี้ก็คือต้องอาศัยประสบการณ์เยอะๆอะค่ะเราไม่มีประสบการณ์เยอะตรงนั้นก็คือลองผิดลองถูกมาตลอดนะคะ สุดท้ายมาปุ๊บก็คือ เป็นคนที่มองหาโอกาสตลอดเนาะเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียค่ะที่ผ่านมานะคะก็เป็นคนที่อยากมีชีวิตที่ว่ามีเงินมีเวลาแล้วก็ในช่วงเวลาที่มีสุขภาพที่ยังดีอยู่นะคะก็เลย มองหาโอกาสนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยากต้องอยากได้เงินตลอดเวลาค่ะอยากว่าทำยังไงให้หาเงินได้นะคะก็คือจะชอบศึกษาพวกหนังสือที่ ช่องทางหาเงินนะคะก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้นะคะของโรเบิร์ตคิโยซากินะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับโรงเรียนสอนธุรกิจนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะบอกว่า คน ธรรมดาแบบเราเราเนี่ยค่ะถ้าอยากทำธุรกิจแบบที่คนรวยเขาทำกันได้นะคะก็มีเพียงธุรกิจเดียวก็คือธุรกิจเครือข่ายมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เอ๋เปิดใจนะคะกับธุรกิจเครือข่ายจากที่ว่าไม่เคยเปิดใจมาก่อนเลยตั้งแต่เหมือนที่น้องไก่แชร์เมื่อกี้นะคะว่า ประมาณ 7-8 ปีที่น้องไก่ก็คือมองน้องไก่ตลอดนะคะแต่ก็คือไม่เคยมาทำหนังสือเล่มนี้ทำให้เอ๋เป็นเปิดใจได้นะคะว่าถึงมาทำนะคะและตัวเอ๋เองอะค่ะเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะคะชอบเที่ยวมากครอบครัวเป็นคนชอบเที่ยวนะคะแล้วก็ สิ่งที่เป็นหลักฐานที่ดีสำหรับเอนะคะก็คือน้องไก่นะคะน้องไก่รู้จักมา 7-8 ปีแล้วค่ะน้องไก่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ไปเที่ยวในที่ที่แบบ น้องไก่ ได้ไปชีวิตที่ดีๆแล้วก็แบบฟรีๆอะค่ะและที่สำคัญก็คือแบบทำไมชีวิตน้องเขาดีจังและที่สำคัญพอรู้ว่าเป็นยิ่งจากโอกาสธุรกิจนูสกินแล้วแบบคือยิ่งใช่เลยเพราะว่าตัวเองรู้จักนูสกินมานานแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะเคยใช้สินค้าอยู่นะคะแต่ว่า ตอนนั้นไม่ได้ทำธุรกิจนะคะก็คือรู้ว่านูสกินบริษัทที่ดีมากๆมั่นคงมากๆนะคะก็เลยตัดสินใจให้น้องไก่มาคุยธุรกิจให้ฟังนะคะหลังจากที่ตัดสินใจทำนะคะก็คือ สิ่งที่เลือกนะคะคือ1บริษัทมั่นคง2สินค้าคือไร้คู่แข่ง3แผนรายได้ที่แบบยอดเยี่ยมมากๆนะคะก็เลยตัดสินใจทำผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องนะคะเราออกไปบอกต่อธุรกิจโอกาสธุรกิจให้ผู้คนทุกวันทุกวันทุกโอกาสนะคะ1เดือนขึ้นตำแหน่งผู้บริหารนะคะ3เดือนขึ้นตำแหน่ง Ruby 7เดือนขึ้นตำแหน่ง Star พิชิตทริปญี่ปุ่นได้นะคะแล้วก็ภายใน1ปีสามารถพิชิต ขึ้นทำเนียบเงินล้านได้นะคะ ก็ ทั้งหมดที่เล่ามานะคะและในปีนี้นะคะก็สามารถพิชิตทริปล่องเรือยุโรปได้นะคะและสามารถสร้างผู้บริหารติดตัวนะคะ ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ได้นะคะ แล้วก็ น้องคนนี้ค่ะคือ7เดือนขึ้นตำแหน่งผู้บริหารระดับ Blue Diamond และมีรายได้ทำเนียบ1ล้านในเวลาแค่7เดือนนะคะซึ่งเขาคนนี้ค่ะเป็นแม่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่สมุทรปราการน้องมด เป็นหลักฐานที่ดีมากๆสำหรับตัวพี่เองเนาะตัวเอเองนะคะว่าเมื่อก่อนเอเคยมีความเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคนที่มาก่อนอ่ะ คนที่มาทีหลังมีแค่มาดันคนที่มาก่อนเท่านั้นเองให้ขึ้นสูงๆคือมองเห็นว่าเป็นธุรกิจที่แบบเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยในความคิดของตัวเองนะคิดอย่างเงี้ยแต่น้องมดคือหลักฐานที่ทำลายความเชื่อทุกอย่างของเอเลยว่าธุรกิจเนี้ยธุรกิจเครือข่ายที่ดีอ่ะสามารถแซงกันได้นะคะใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะคะคือต้องขอขอบคุณน้องมดมากๆนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องมดด้วยค่ะ และในปีนี้ทำให้ตัวเอเองนะคะเป็นมากกว่า Star Creator นะคะก็คือเป็น Blue Diamond Creator นะคะก็ <laughs> นะคะ แล้วก็นะคะสุดท้ายนี้ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะก็คือแค่อยากให้ทุกคนเนาะมองเห็นโอกาสนะคะมองเห็นโอกาสธุรกิจ นูสกินนะคะ อย่างกับตัวเอเองไม่ได้เก่งนะคะไม่มีใครเหมาะหรือว่าไม่เหมาะนะคะมีแค่รู้กับไม่รู้นะคะ ถ้าทุกคนรู้เหมือนที่เอรู้นะเอเชื่อทุกคนสามารถสำเร็จได้นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะเออยากจะพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าธุรกิจนูสกินคือทางรอดที่คนธรรมดาแบบเราๆที่สามารถที่จะเลือกได้นะคะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะแค่คุณแค่ตัดสินใจนะคะทางจะมาฟ้าจะเปิดรักทุกคนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านดังๆเลยค่ะ